สวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ได้พ้อกับเจ้าหน้าที่พนักงานของบริษัท
ไทยไบโอเทคเซล
ไทยไบโอเซก
ไบโอเทคเซล
เซลนะครับผม
ปุ๋ยตาช้างเกษตร
ปู่เยี่ยมใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นครับ เนี่ยครับมันเป็นอีหยังลองดู
เอาแล้วแม่ให้กินเอากิน
อะมิโนแม็กกรดอะมิโนนะครับ
ปุ๋ยพ่อเอ้ย สารปรับปรุงดินตาช้างเกษตร
มันมันเป็นสารปรับปรุงดินนะครับ ชนิดน้ำนะครับใส่สำหรับพ่นนะครับผม
ตาช้างเกษตร นี่นี่ปูนี่
เอาลอง
กระสอบ
กระสอบ นอกจากนี้ก็มีปุ๋ยครับ
สารปรับปรุงดิน
อ่าอยู่ในรูปแบบของสารปรับปรุงดินตาช้างเกษตรนะครับ
ของเพิ่นแน่นอนอีดีเลย
คุณภาพเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
นี่จ้ะ
อ่าปู่เยี่ยมได้เอามาทดลองใส่แล้วครับ ปี สองสามปีแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว ตาช้างเกษตรนะครับผมบริษัท เดี๋ยวเอาบริษัท
ไทยไบโอเทคเซล
ไทยไบโอเทคอ๋ออย่าติ๋งอย่าติ๋งอย่าติ๋งอยู่ซื่อๆ ไทยไบโอเทคเซลจำกัดนะครับผม นี่ละเห็นตาแบบนี้แล้วครับ ตาช้างเกษตร มีรวงข้าวกับบักนัดสองหน่วย แล้วก็ช้างหนึ่งตัวนะครับ ตาช้างเกษตรไซดีนะครับผมอ่ะเอายกลงได้เลยครับ อ่ะถือตัวนี้ไว้
ให้หนูถือติ
ครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นอ่า อะมิโนนะกรดอะมิโน คล้ายๆกับปุ๋ยทางน้ำอ่ะขยับมาขวาหน่อย เออเออเออยืนตรงนั้นแหละเออจะได้
ถ่ายรูปน้ำติอ่ะอ่ะ
จะได้เห็นหน้าคนด้วยเออ
<laughs> นี่นี่นี่
อ่านะครับผมอธิบายหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นจังไหนนะครับผม
พ่อใส่ดีบ่
ครับต้นเข่าซ้ำนิ้วโป้มือเนี่ยครับ ไปนับมังกรมังกรละสิบแปดกอละยี่สิบ ยี่สิบแปดต้นก็มีครับ มันเบียงเพนเข่าดกหนาเถอะครับ แต่กอดีครับผม เอาอธิบายจากน้อยนะครับ
หนูเอาบ่เป็นพ่อ
<laughs> อ้าวพนักงานคนก็ว่า
ต้อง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 ปฏิบัติตั้งสิเห็นของแท้
เออ พนักงานคนเซลอย่างเดียวนะครับเอาแต่ว่าปู่เยี่ยมรับรองเด้อครับว่า
โซ่หนานี่โซ่ตั้งแต่ขวด
กรดอะมิโน
หนูอาย
ยา
กรดอะมิโนตัวนี้นะ
เอาขวดยาบังนา
พ่นยา พ่นทางใบแล้วทำให้ข้าวเนี่ย รวงข้าวเต็มรวงข้าวแน่น นอกจากนี้ ข้าวขาวแล้วก็หอม โอ้ยปู่เยี่ยมเดือดร้อนหลายครับ เพราะเขาเป็นเวียนมาเอาไปสีเอ้าเขาเจ้าคือขาวงามคือหอมแถวสั่น ไทยบ้านเฮ้มาขอเขาผมไปหนึ่งกินซื้อๆโอ้ยหมดไปตั้งหลายกระสอบครับผม เนี่ยไม่ใช่ให้เข่าหอมเข่างามเข่าขาวครับ
ปลอดสารพ่อ
อ่าปลอดสารพิษ ปลอดเคมีนะครับ
ไม่มีอันตราย
เอาท่านผู้ชมนะครับผู้เยี่ยม
ติดต่อได้
ปู่เยี่ยมสิไล่ตรงนี้ นะครับ กับพนักงาน นะครับ กับบริษัทนะติดต่อที่เบอร์เลยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
สองแปดเจ็ดเจ็ด
สองแปดเจ็ดเจ็ด
จ้า
อ่าคุณอินทิรานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นล่ะครับ
โอเคค่ะพ่อ
อ่าประสานงานติดต่อเพิ่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ โทรมาเลย นะครับ ก็สิได้ อ่า คุณภาพ
เรียกนางน่ะ
ของสินค้าไปใส่นะครับผม
นาง ไม่ได้ไปหามันยาก